เห็นในคลิปมันไม่สวยขนาดนี้
ใช่ไหม
อุ้ยตัวจริงสวย สวยมาก
อ่า คุ้มกับการมาไกลไหมคะ
คุ้มแล้วค่ะ คุ้มแล้ว
<laughs> คุ้มกับการมาไกลเนาะ อ่าเป็นคันนี้เลยนี่บอกแล้วว่ามาไกลนี่ต้องได้ของดีค่ะรถต้องสวยถ่ายน้ำมันเครื่องจากอีซูหนูเข้าศูนย์ให้เรียบร้อยละอีกหมื่นโลพี่ก็เข้าศูนย์ต่อได้เลยต่อแรกเราดูแลให้แล้วใช่ค่ะ
เอาค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีใบเสร็จให้ดู
ขออนุญาต
ถูกใจไหมถูกใจแล้วเนาะ
สวยจนไม่กล้าขึ้นเลย
ใช่ไหม <laughs> เป็นไงล่ะ เอฟ ซี ของเราบอกว่าสวยจนไม่กล้าขึ้น
สวยจนไม่กล้าไม่ขึ้นเลย
ออ อยากให้ประทับใจแบบนี้ละค่ะเพราะมาไกลๆปุ๊บเนี่ยต้องได้รถแบบสวยๆไปเลย
อืมจริงๆ แล้วน้องคนที่เขาไปรับมันเขาดูแลดีมากเลย
ดีดูแลดีไหมคะ
ดูแลดีมาก น้องคนที่ไปรับมันดูแลดีมากเลยข้าวเข้าห้องน้ำไปรับ
ใช่ไหมคะ
อร่อยไหมคะ
ดีดีใจทีมงานเลยค่ะมีมีคน
ประทับใจมากเลย
มีชมแบบนี้
ประทับใจ
แล้วก็เดี๋ยวให้น้องวัดค่ะเดี๋ยวเขาอธิบายการใช้งานรถให้ค่ะ เป็นไงคะมาไกลนะคะต้องเห็นรถตัวจริงแบบนี้ค่ะที่สำคัญต้องได้ลองรถทุกคันเห็นไหมคะและที่สำคัญรถไม่ดีสมชายไม่ขายอย่างที่เกดบอกไงสนใจรถทักหาเกดด่วนๆนะคะรถเรามีสี่ร้อยคันให้เลือกเลยนะสนใจแล้วทักมาค่ะยินดีบริการทุกเคสบ๊ายบายค่ะ